Hello สวัสดีค่ะ มาพบกับอ้อในช่อง Aorluck นะคะ วันนี้อ้อจะชวนทุกคนทำทาแดม ทาร์ตไข่นะคะ โดยใช้อุปกรณ์แค่หนึ่งอย่างก็คือ หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ แล้วใช้ วัตถุดิบอยู่2อย่างก็คือ แป้งทาร์ตสำเร็จรูปแล้วก็ทาร์ตครีม filling นะคะ นี่แป้งทาร์ตสำเร็จรูปก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็จะเป็นแป้งข้างบนนะคะ แล้วรองด้วยถาด เริ่มกันเลยนะคะ เราเตรียม แป้งทาร์ตสำเร็จรูปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เท ทาร์ตครีม filling ลงไปในถาดนะคะ เราจะไม่ใส่เต็มถาดนะคะ เราจะเหลือพื้นที่ไว้ส่วนหนึ่งนะคะ เพื่อให้ทาร์ตไข่ฟูขึ้นมานะคะ เทเรียบร้อยแล้วอ้อจะทดลองทำอยู่ที่4ชิ้นก่อนนะคะ ตั้งความร้อนของหม้อทอดไร้น้ำมันไว้ที่140 องศานะคะ แล้วเราจะใช้เวลาประมาณ15นาทีก่อนนะคะ 4ชิ้นก่อนนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เหมือนอบกับเตาอบเลยอะค่ะ ได้กลิ่นหอมของทาร์ตลอยมาเลย เรียบร้อยค่ะ ชาแดม มันยังไม่กรอบนะคะ เดี๋ยวเราเพิ่มอีกสักนิดนึงนะคะ เพื่อความกรอบค่ะ เพิ่มเวลาอีกสักนิดนึง เอาอีกสัก5นาทีนะคะ ถ้า5นาทีจบนะคะ ก็จะเป็น20นาทีพอดีค่ะ เรียบร้อยค่ะ มาดูกัน5นาทีหลังสำเร็จหรือเปล่า โอ้โห5นาทีหลังโอเคเลยนะคะ ฟู แล้วก็เหมือนกรอบนอกนุ่มในค่ะ จะใส่ถาดไว้ก่อนนะคะ พักให้มันคลายความร้อนก่อนนะคะ โอ้โห น่ากินมากๆเลยอ่ะ เป็นชั้นสวยงามเลยค่ะ ใช้แป้งสำเร็จรูปกับครีมทาร์ตนะคะ ง่ายๆแค่2อย่างเองค่ะ น่ากินค่ะ เดี๋ยวอ้อจะทำเซตนี้อีก สรุปนะคะ เราใช้ความร้อนที่ประมาณ140องศานะคะ ใช้เวลา20นาทีค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้อ้อขอตัวไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย